สวัสดีครับ
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมีทำไม ผมปณิธานโมรัญญาครับ
ผมสุภพรพงศ์สุขเกิดผลครับ
วันนี้นะครับคุณโอ๊ต เราจะมาพูดถึงเรื่องแอปพลิเคชันต่างๆในมือถือเรากันครับ
ครับ
คือแอปเดี๋ยวนี้โทรศัพท์เราเนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างครับ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะทำในเรื่องดีหรือไม่ดีมากกว่าครับ
อ๋อครับ
วันนี้เราจะพูดถึงแอป ที่คุณผู้หญิงเนี่ยใช้ติดตามตัวคุณผู้ชายกันครับ อย่างแอปที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ยคือมันชื่อแอป360 Live ครับ มันเป็นแอปที่แบบว่าคือปกติแล้วเนี่ยแอปเนี้ยเขาจะใช้ในเรื่องแบบว่าการติดตามโทรศัพท์เราว่าเราหายหรือเปล่าโทรศัพท์เราอยู่ที่ไหนโดนขโมยอะไรยังไง แต่คุณผู้หญิงก็จะเลือกใช้แอปเนี้ยทำให้เหมือนแบบติดตามตัวเราว่าเราอยู่ไหนรู้ยันแบตนะครับ แล้วคุณโอ๊ตอะครับคุณโอ๊ตแบบว่ามีแอปอะไรพวกเกี่ยวกับแอปอย่างนี้อยู่ในมือถือบ้างไหมครับคุณโอ๊ตก็มีแฟนนี่ครับอยากทราบว่า มีประสบการณ์ตรงนี้บ้างไหมครับประสบการณ์ตรง
แม่ ถามแบบนี้
มีไหมครับ
มีสิครับ แอปแบบเนี้ยผมก็มี แต่ผมไม่ได้เป็นคนติดตั้งเองนะ
ใครติดตั้งครับ
มีคน มีคนติดตั้งให้ผม แล้วก็คือมันเป็นแอปที่แบบว่า คอยดักฟังโทรศัพท์เราหรือประมาณว่า
อื ม
แบบว่า บันทึกการสนทนาอย่างนี้ดีกว่าเออแล้วเขาก็จะมาพอวันวันนึงเนี่ยเขาพอเราคุยกับใครอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่า ครับ
คนที่ติดตั้งให้เราอ่ะ
ฮะ
เขาก็จะมาฟังฟังทีละอันทีละอันว่าเราคุยกับใคร คุยเรื่องอะไร
อ๋อ อืม
อย่างเงี้ยอ่าครับ
โทษนะครับคุณโอ๊ตแล้วอย่างนี้คือแบบว่า ก็คือทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับจะคุยกับใครอะไรยังไงก็คือต้องแบบว่ารู้หมดทุกอย่างแฟนคุณโอ๊ตคือจะรู้หมด
ใช่ใช่รู้ครับ
แล้วคุณโอ๊ตมีคุณโอ๊ตชอบไหมครับมีวิธีแบบว่าเอางี้ถามว่าชอบหรือเปล่ามีแอปนี้
ก็ไม่ชอบนะครับ
อึดอัดไหมครับ
ก็ไม่ชอบครับแต่ว่าไม่ได้อึดอัดเพราะตัวผมเองก็ไม่ได้ไปไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้
อ๋อคน
ไม่ได้ว่าคุยกับใคร
ใช่หรือเปล่าคนดีจริงๆแล้วเราอ่ะ
เออ อืมนิดนึงนิดนึงก็ต้องเราก็ต้องพูดอย่างนี้แหละครับเพราะว่าเพื่อให้เขาสบายใจแต่จริงๆที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรจริงๆผมก็ไม่มีนะแต่ทีนี้ว่า
อ่า อืม ครับ
ไม่ลบออกเพราะว่าถ้าลบออกก็คือมีปัญหาแน่นอนก็คือให้เขาฟังไป
อืม อ่ะแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยไอแอปที่ผมบอกไปเมื่อตอนแรกเนี่ยสำหรับผมเนี่ย
ครับ
คือมันมีในเครื่องผมเนี่ยมันก็มีได้ครับคุณโอ๊ตแต่คือบางทีอ่ะ
ครับ
มันรู้สึกแบบว่า เหมือนเวลาเราไปไหนเราไม่ได้ไปคนเดียวครับ
อ๋อ
<laughs> เหมือนมีเงาของแฟนเราเนี่ยตามไปด้วยครับ
แล้วไม่ดีเหรอแล้วไม่ดีเหรอ
จะไป มันก็ดีก็ได้ครับก็ดีดีดีก็ได้มันก็ดีอะครับแต่แบบว่ามันจะรู้สึกแบบว่า บางทีเราอยากไปหาเพื่อนหรือเราอยากแบบว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตัวผมเนี่ยผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว <laughs> ก็คือแบบมันก็รู้สึกแบบอึดอัดนะครับนิดนึงแต่ว่าก็คิดว่าอ่ะตามใจเขาครับเพื่อเขาสบายใจ
ครับ อืมแต่ถ้าตัวผมเองเนี่ยถ้ามีแอปอย่างเงี้ยนะ
คุณ อืม
ผมว่ามันก็เป็นข้อดี
อ่าครับ
อย่างน้อยเราไปมีปัญหาอยู่ที่ไหนกลับบ้านไม่ได้เราโทรศัพท์แบตหมดโทรไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้
อ่า ครับ
ว่าเราว่าเราอะอยู่ที่ไหน
แหมคุณโอ๊ตนี่ดีจริงๆโอ้โหดีจริงๆครับผม
เผื่อเขาจะตามไปช่วยเหลือเราได้มั่งเออ
แต่ผมคิดว่า ผมขอพูดนิดนึงว่าแต่สุดท้ายเนี้ย คือมันจะมีแอปหรือไม่มีแอปเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าคนถ้ามันจะทำอะไรอ่ะมันจะทำผิดอ่ะ
ครับ
มีแอปมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกครับ
อ๋อ
ผมว่าหันหน้าเข้าหากันแล้วคุยกันดีๆดีกว่าคุยกันเพื่อความสบายใจแบบว่า
อ๋อ คือตกลงกัน
จะทำความเข้าใจตกลงกันดีกว่า
อ๋อให้มันสองฝ่ายไปพร้อมกัน
ทำให้เราแบบว่ามีความสุขเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายว่าคือมันอยู่ที่ของเนี้ยมันอยู่ที่การแบบว่าเราไว้ใจซึ่งกันและกัน
อ๋อ ใช่ ใช่ครับ
มีแอปพวกเนี้ยเอาตรงๆเลยถ้าทำไม่ดีเงี้ย มันก็ทำไม่ดีได้ครับ ก็
อืม
สุดท้ายนี้นะครับก็คือขอฝากไว้ดีกว่าครับว่า เราเลือกที่จะเข้าใจกันดีกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ต้องมีแอปอะไรพวกนี้หรอกครับผมว่ามันมองผมดูแล้วผมว่ามันบั่นทอนความรักชีวิตคู่มากกว่าครับก็ เดี๋ยวคือ คุณผู้ชมมีแอปอะไรต่างๆเนี้ยก็ทิ้งไว้ที่แฟนเพจของพวกเราได้นะครับเข้ามาคอมเมนต์ในแฟนเพจของพวกเราได้
ได้
เผื่อว่าเราจะได้ช่วยกันระวังหรือช่วยกันคิดหรือเราก็จะ มาพูดให้ฟังกันอีกครับ
สุดท้ายผมขอฝากนี้นิดนึงครับ ความเข้าใจเป็นสิ่งที่ดีครับสวัสดีครับ
นะครับ